เค้กกล้วยหอม ส่วนผสมมันใส่ลงไปในเครื่องปั่นแล้ว มาดูนี้ แป้ง แป้งสำหรับทำขนมปัง แป้งสาลี
เรียกว่าเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
กับวานิลาชนิดนี้
ผงฟู วานิลาสำเร็จ เบกกิ้งโซดา อันปริมาณน่ะ จั่งซี้นะ บ่มีอิหยังที่แบบว่าตายตัวแน่นอน กล้วยหอม เห็นบ่ เรียบร้อย ปั่นบาด ไปเอาหมากหม่อน ไปเอาหมากหม่อนอยู่เฮือนพ่อ มื้อเช้าเก็บให้แม่เบิดแล้ว ซุมสุก ได้คุหนึ่ง สิไปเอาอยู่ในตู้เย็นพ่อก็เก็บไว้แต่หลายมื้อ เก็บมาแล้วหมากหม่อน เดี๋ยวไปโรย โอเค ย่างไปย่างมาอ่อนซ้อนแต่บักม่วง อันนี้แดงงาช้าง ดกคัก หมากหม่อนมาแล้ว ปัดแล้วล่ะบ่ เอาไข่แดง ไข่ขาวนำอยู่บ่ ตอกลงไปเทิงไข่แดงไข่ขาว แล้วก็ใส่น้ำมันพืชจักหน่อย ปั่นเข้ากัน แล้วมันจะไม่ได้อีกก็ตี
ใส่แป้ง ล้างเครื่องปั่น
คน ก็ผสมเข้ากัน คนเข้ากับแป้ง นี่แหละ ต้องขนาดก็ตีคักๆ คนให้มันเข้ากัน
ใส่แป้งคนละอันกับที่เขาเฮ็ดมื้อนั้นเด้
เป็นบ่ล่ะจ้า
แป้งอันนี้เขาใส่แป้ง คิดแป้ง ขนมปังเฮ็ดเค้กกล้วยหอม เป็นล้วนๆ คิด แล้วก็
บ่ให้มันติด จริงๆ แล้วเขามีพิมพ์ แต่เฮาก็อะแดปนี่ พิมพ์เฮาสุดยอด
พิมพ์เฮาก็มีนะ
เฮาบ่ใส่ เฮาอยากให้มันเป็นก้อนใหญ่ เฮามีพิมพ์น้อยอยู่ พิมพ์น้อยที่เฮ็ดตาฮักตาฮัก ก็เปาะแอะแปะอะนะ เฮามีอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ เฮาอยากให้มันเป็นก้อนใหญ่คือเค้ก แล้วยามกินเฮาค่อยตักแบ่งเอา เฮาก็ใส่พิมพ์เฮา เฮ็ด คือเฮ็ดหลายรอบแล้ว เออ แบบนี้เฮาบ่ค่อยมัก เฮาเพิ่มอันนี้บ่ แบบนี้เฮาอยากได้อันนั้นใส่ อันนี้ใส่ เฮาเพิ่มอันนี้บ่ จั่งซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันบ่มีสูตรตายตัว เฮ็ดแบบนี้แล้วก็อยากกินแบบนั้น เออ เฮาลองลดอันนี้แล้วเฮาลองใส่อันนั้นบ่ จั่งซี้นะ
วัตถุดิบในครัวในสวน
หาเอาอยู่แล้วนี่ล่ะ หาเอาในสวนเฮานี่ล่ะ ในครัวเฮานี่ล่ะ เฮ็ดได้หลายแนว อะแดปเอา อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็มีเฮ็ดได้หลายอย่างตลอด กล้วยก็อยู่ในสวนนั่น บัดนี้เฮาสิใส่กล้วยแผ่นบ่ ผ่าใส่บ่ เฮาก็สิผ่ากล้วยใส่ แล้วก็มันเบอร์รี่ หมากม่อนนั่นล่ะ <laughs> ที่ไปเอามาจากอันเฮือนพ่อใหญ่ โรยหน้ามัน ใส่กล้วยแล้ว แล้วบัดนี้ก็
เค้กบ่
เค้กกล้วยหอม หม่อนที่เอามามื้อนั้น ใส่ไป มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย ที่เขาเจ้าเฮ็ดอันขาย หรือว่าเฮาไปซื้อเขาเจ้า หรือว่าหยัง เขาเจ้าสิบี้ๆ เอานะ ให้มันเป็นก้อนกล้วยอยู่ในแป้งเค้ก กินไปก็สิมีแบบได้ยำแป้งกล้วยนำ <laughs> ได้ยำตอนกล้วยนำ แต่ว่าเฮาปั่นละเอียดนะ เพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดจั่งซี้เอา สิมาใส่หน้ามันแบบนี้ นี่เฮาก็สิเอามันเบอร์รี่ใส่ เออ เตาอบลมร้อน บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเตาอบ
เตาอบ
ทำขนมปังอีหยังอะนะ ว่าเฮาใส่เตานี่มันมัลติฟังก์ชัน เพราะว่าอันจริงๆ แล้วนี่เตาอบก็มีอยู่ แต่ว่าถ้าแม่นใช้แล้ว มันเฮ็ดให้ความร้อนมันหลายขึ้นบ่ฮึ อยู่ในอบมันร้อน อันห้องครัวเฮานี่มันก็สิร้อนอบไปนำกันน่ะนะ เฮาก็ เออ บ่ใช้ก็ได้ บ่เป็นหยัง เฮาก็ มันใช้แทนกันได้ ตัวนี้มันใช้ได้ เฮาก็ใช้ตัวนี้ ยกไปตั้งหม่องใดก็ได้จั่งซี้ เดี๋ยวเห็นชัดเจนแจ้ง เห็น เออ ยกไปไสก็ได้ สะดวกสบาย ใช้ไฟประมาณ 180 180 องศา แล้วก็จัก 30 นาทีก่อน แล้วก็ค่อยเบิ่งเอา แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานี่เป็นไง แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ ก็ 30 นาที เออ ก็โอเคอะนะ แต่ว่าถ้าเบิ่งแล้ว หรือว่าถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว เบิ่งแล้ว เอ้ย เอาอีกจักหน่อย เออ มันบ่ทันได้สุก ก็เพิ่มเวลาขึ้นอีกจั่งซี้นะ ก็เพิ่มเวลา ก็อบไปใหม่จั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮู้ว่าสุกหรือบ่สุก ใกล้แล้ว เฮาตั้งเวลาไว้มื้อหั้นเมื่อกี้ 30 นาทีเนาะ นี่ใกล้ละ เดี๋ยวถ้ามันดังตริ้ง แต่ว่า นั่น ติ๊งแล้ว แต่ว่าสวยงามแล้วนี่ เปิดเบิ่งดู หอม อยากให้คนเบิ่งคลิปนั้นได้กินนำเด้ มันหอมอีหลี หอมหอมพี่น้อง เบิ่ง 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 กล้วยหอมใส่มัลเบอร์รี่ สวยงาม เฮาสามารถใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ได้เนาะ ตอนเก็บแหม ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
นี่เอาไม้แห้งๆ
เดี๋ยวเฮาสิ
เสียบลงไปเลย
วิธีทดสอบว่ามันสุกบ่
มันสุกบ่ข้างล่าง
เสียบลงไปแล้ว มันสิบ่มีแบบ
มันสิบ่มีน้ำ
เปียกๆ
เปียก
แป้งเปียกๆ อิหยังติดขึ้นมาในไม้ ก็แสดงว่าสุก โอเค แต่ถ้าเฮาเสียบลงไปแล้ว มันมีแป้ง มีหยังรู้สึกว่า เออ เปียกๆ มันบ่แห้ง เฮาก็
มันแฉะ
มันแฉะๆ
เพิ่มไฟ
เพิ่มเวลา เฮาก็เพิ่มเวลาไปจัก ลองเบิ่งจัก 10 นาทีเนาะ 5 นาที 10 นาทีก็มันเบิ่งเอา อันนี้มันบ่มีสูตรตายตัวแหมพี่น้อง
สูตรแล้วแต่มัก
เออ แล้วแต่มัก จอบเบิ่งซอมเบิ่งเอา แต่ว่าบ่ให้มันไหม้ส่ำนั้น อันนี้มันก็โอเคแล้ว สวยงาม
เป็นน้ำตาล
หอมหอม ถ้าบ่มักหวาน เออ บ่มักหวาน ก็บ่ต้องใส่น้ำตาลหลาย เพราะว่าในส่วนผสมนั้นก็มีกล้วยแล้วนะ ตีใส่กับกล้วยหอมเฮานี่ก็หวานแล้วล่ะ แล้วก็มากล้วยทางหน้าอีก แล้วก็หมากม่อน หมากม่อนนี่สุกเต็มที่นี่ก็คือหวานคือกัน เฮากินบ่เบิด เฮาก็สามารถใส่ตู้เย็น กินแบบเย็นๆ ก็ได้คือกัน แซ่บอยู่ บางคนก็มาเอาอะแดปกินกับอันอิหยังก็วิปครีม วิปครีม วิปครีมจืดนะ บ่แม่นวิปครีมหวานๆ แซ่บคือกัน